สวัสดีค่ะ user วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็อยากจะบอกว่ามีคนนำมาแย่งผัวชาวบ้านนะคะ รู้จักไหมคะ ชื่อดีเจ Enjoy นุ่น อยู่หนองจอกนุ่น เออผัวที่ฉันนะอยู่สายไหมนะคะ โทร โทรให้มานัด ให้มาเรียก ให้มาตาม ให้ไปหายันบ้านนะ user คิดดูนะคะ อย่างนี้มันน่าตบไหม ถ้าไม่ได้หุ่นเซ็กซี่นะ เจ๊จอยอ่ะไม่มีทางได้แดกกัดผัวของฉันแล้วค่ะดูซิ user ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะฮะ
ฉันภูมิใจ พอ
กลับมาแล้วนะ โทรไปหาสายไหม ฮัลโหลกัดขา มาหาจอยหน่อยสิคะ จอยเหงามากเลยค่ะ ดูสิทำไปได้ยังไงอะ user ขาทำอย่างนี้มันทำไม่ถูกยังไม่ต้องตบซ้าย ตบขวา ตบซ้าย ตบขวานะคะ user ขา รู้ไหมคะ อืม คิด คิดดูนะน้องนาว พี่ตีเพื่อนกี้น้องสานะคะ เจวิทคนอย่างเงี้ยมันคบไม่ได้นะคะ ยังไงก็แย่งผัวชาวบ้านนะคะ โอเคไหมคะ อย่าไปคบเลยนะคะ เลิกดูไปเลยค่ะดีเจจอยอะค่ะ แย่งผัวชาวบ้าน เชอะ
บ้านใดบ่มีกระเทย
วาย มาโปรแสงดาวมา
แสงดาว
สวยนิดนึง
หญิงสาวที่ควรจะมีความสุขที่สุด ป่วยเป็นโรคลูคีเมียระยะสุดท้าย หมอบอกว่าเธอมีชีวิตอยู่ได้แค่หกสิบวันเท่านั้น วันแรกที่เธอรู้ เธอบอกเลิกกับศรัทธาชายหนุ่มที่เธอรัก
ทำไมคุณทำกับเจ๊อย่างนี้ เจ๊ผิดหวังในตัวคุณ
ฉันบอกให้ออกไป
ในยามที่ชีวิตต้องเผชิญความยากลำบาก สิ่งที่คนเราต้องการคืออะไร
สวยนิดนึง เซ็กซี่
อย่าจากไปไหน
อย่านะ อย่านะ อย่านะ
โปรดอยู่กับฉัน ชีวิตของฉันฝากไว้อยู่ในมือ
เอามานี่
ทุกๆนาทีที่ยังหายใจ เพราะฉันมีเธอ
สัญญาได้ไหมจ๊ะ
ขาดเธอไปสักคน ฉันจะทนอยู่อย่างไร ไม่รู้จริงๆ
แทงแต่คุณไม่เคยให้คุณแทงเจ๊เลย
<laughs> เดี๋ยว รู้สึกว่าจะมี ไอ เอ็ม ข้างหลังบ้านนะครับผม ใครเอ่ย อ๋อครับผม โอเค โอเค เป็นไง user